ดวงชะตาของคนเกิดวันอังคารทั้ง สิบสอง ลัคนาและราศีแต่ละช่วงอายุดีและร้ายอย่างไรไปชมกันนะครับ สวัสดีครับผมหมอเอกสิบดาว ช่องพี่หมอจะแนะนำการดูดวงโหราศาสตร์ในระบบสิบลัคนา ซึ่งจะแตกต่างจากดวงราศีจักรทั่วไป รวมถึงการแก้ไขดวงชะตาด้วยหลักวิชาที่ได้รับการถ่ายทอดและเคล็ดลับการเสริมดวง ถ้าไม่อยากพลาดอย่าลืมนะครับ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ การพยากรณ์ดวงชะตาโดยทั่วไปนะครับ เราจะใช้อายุโหร หรือที่เรียกว่าอายุย่างนะครับ เช่น ถ้าเราเกิดพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับ และปีปัจจุบันปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อายุจริงเราคือ สี่สิบสี่ ปี อายุย่างต้องบวกไปอีกหนึ่งปีนะครับ คืออายุ สี่สิบห้า ปี พอเข้าใจนะครับ เราไปดูภาพใหญ่ตามช่วงอายุกันนะครับ พี่หมอจะเริ่มตั้งแต่ช่วงอายุที่มีลีลาชีวิตแล้วนะครับ ตั้งแต่ สิบ ปีถึง หนึ่งร้อย ปีนะครับ ตามนี้นะ ช่วงอายุย่าง สิบ ปี สิบเก้า ปี ยี่สิบแปด ปี สามสิบเจ็ด ปี สี่สิบหก ปี ห้าสิบห้า ปี หกสิบสี่ ปี เจ็ดสิบสาม ปี แปดสิบสอง ปี และ เก้าสิบเอ็ด ปีนะครับ เป็นปีที่ดีนะครับ งาน งานประจำผู้ใหญ่ช่วยเหลือเกื้อหนุนดี ส่วนงานอิสระการค้ามีโอกาสขยับขยายและสำเร็จได้ด้วยดีนะครับ แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือเพื่อนจะนำความเดือดร้อนมาให้นะครับ ยิ่ง ยิ่งเพื่อนผู้หญิงนี่ต้องระวังให้มากๆเลยนะครับ ช่วงอายุต่อมานะครับ ช่วงอายุย่าง สิบเอ็ด ปี ยี่สิบ ปี ยี่สิบเก้า ปี สามสิบแปด ปี สี่สิบเจ็ด ปี ห้าสิบหก ปี หกสิบห้า ปี เจ็ดสิบสี่ ปี แปดสิบสาม ปี และ เก้าสิบสอง ปีนะครับ เป็นปีแห่งการเสี่ยงโชคนะครับ รวมถึงการลงทุนด้านต่างๆ ใครที่วางแผนไว้นะครับ ทำได้เลยปีนี้นะครับ จะมีโอกาสได้โชคอย่างกระทันหัน และลาภลอยผลประโยชน์เข้ามาดีมากๆนะครับ สำหรับปีนี้ แต่ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุนะครับ การเดินทางหรือของมีคมนะครับ อาจจะเจ็บตัวได้ในช่วงอายุย่างนี้นะครับ ช่วงอายุย่าง สิบสอง ปี ยี่สิบเอ็ด ปี สามสิบ ปี สามสิบเก้า ปี สี่สิบแปด ปี ห้าสิบเจ็ด ปี หกสิบหก ปี เจ็ดสิบห้า ปี แปดสิบสี่ ปี และ เก้าสิบสาม ปีนะครับ เป็นช่วงที่การเงินสภาพคล่องดีมากนะครับ จะทำอะไรให้รีบทำในช่วงอายุนี้ จะได้เงินมาง่ายนะครับ และเป็นปีที่ความรักดีมากๆเช่นกันนะครับ มีโอกาสพบคนรักนะครับ สำหรับคนเกิดวันอังคารพี่หมอทำคลิปไว้ให้แล้วนะครับ เป็นคลิปคู่สมพงษ์ของคนเกิดวันอังคารนะครับ พี่หมอจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนนะครับ กดเข้าไปดูได้นะ แต่ให้ระวังนะครับ เรื่องเอกสารสัญญารวมถึงการเจรจาต่อรองนะครับ จะให้โทษนะ ช่วงอายุต่อมานะครับ ช่วงอายุย่าง สิบสาม ปี ยี่สิบสอง ปี สามสิบเอ็ด ปี สี่สิบ ปี สี่สิบเก้า ปี ห้าสิบแปด ปี หกสิบเจ็ด ปี เจ็ดสิบหก ปี แปดสิบห้า ปี และ เก้าสิบสี่ ปีนะครับ เป็นปีที่คนรอบข้าง พ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงดีมากนะครับ จะลงทุนร่วมกันทำได้เลยนะครับ ในช่วงปีนี้ ผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ดี ใครทำงานราชการปีนี้มีโอกาสผู้ใหญ่หนุนนะครับ ทำให้ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งกันนะครับ แต่จะมีเรื่องเครียดๆเข้ามานะครับ เพราะมีคนแอบอ้างทำให้เสียชื่อเสียเครดิตได้ง่ายๆนะครับ ต้องระวังช่วงอายุย่างนี้นะครับ ช่วงอายุต่อมานะครับ ช่วงอายุย่าง สิบสี่ ปี ยี่สิบสาม ปี สามสิบสอง ปี สี่สิบเอ็ด ปี ห้าสิบ ปี ห้าสิบเก้า ปี หกสิบแปด ปี เจ็ดสิบเจ็ด ปี แปดสิบหก ปี และ เก้าสิบห้า ปีนะครับ ปีนี้ต้องระวังเรื่องการสูญเสียนะครับ ผู้ใหญ่ในบ้าน หนักสุดอาจจะป่วยนะครับ ใครที่ป่วยแล้วก็จะป่วยมากขึ้นนะครับ สำหรับญาติผู้ใหญ่นะครับ ภายในบ้านนะ และเป็นปีที่จะต้องมีปัญหากับผู้ใหญ่ในที่ทำงานหัวหน้างานนะครับ ต้องระวังไว้นะครับ เลี่ยงได้เลี่ยงเนาะ มีปัญหาก็ เฉยไปจะดีกว่านะครับ ช่วงอายุย่างนี้จะไม่ค่อยดีนะครับ ช่วงอายุย่างต่อมาอายุย่าง สิบห้า ปี ยี่สิบสี่ ปี สามสิบสาม ปี สี่สิบสอง ปี ห้าสิบเอ็ด ปี หกสิบ ปี หกสิบเก้า ปี เจ็ดสิบแปด ปี แปดสิบเจ็ด ปี และ เก้าสิบหก ปีนะครับ เรื่องดีๆจะมีเข้ามานะครับ ในช่วงอายุย่างนี้นะครับ โอกาสต่างๆมีเข้ามาด้วย และเป็นจุดเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆได้นะครับ ถ้ามีโอกาสให้ทำได้เลยนะครับ ในช่วงปีนี้นะ แต่ต้องระวังงานที่เสี่ยงต่างๆนะครับ หรืองานที่ผิดกฎหมายนะ จะให้โทษอย่างรุนแรงเลยนะครับ ช่วงอายุย่างต่อมานะครับ ช่วงอายุย่าง สิบหก ปี ยี่สิบห้า ปี สามสิบสี่ ปี สี่สิบสาม ปี ห้าสิบสอง ปี หกสิบเอ็ด ปี เจ็ดสิบ ปี เจ็ดสิบเก้า ปี แปดสิบแปด ปี และ เก้าสิบเจ็ด ปีนะครับ ปีนี้สุขภาพจะกลับมาแข็งแรงดีนะครับ ที่เป็นๆหายๆจะค่อยๆคลายลงและหายขาดนะครับ แต่ต้องระวังในช่วงอายุย่างนี้ เรื่องการเงินจะติดขัดนะครับ รวมถึงความรักจะเริ่มมีปัญหาทะเลาะกันนะครับ หนักนิดเบาหน่อยยอมกันไปก่อนนะครับ ให้ผ่านพ้นไปช่วงนี้นะครับ ไม่เช่นนั้นอาจจะบานปลายและเป็นเรื่องใหญ่ได้นะครับ ช่วงอายุย่างต่อมานะครับ ช่วงอายุย่าง สิบเจ็ด ปี ยี่สิบหก ปี สามสิบห้า ปี สี่สิบสี่ ปี ห้าสิบสาม ปี หกสิบสอง ปี เจ็ดสิบเอ็ด ปี แปดสิบ ปี แปดสิบเก้า ปี และ เก้าสิบแปด ปีนะครับ ยังเป็นช่วงปีที่ต้องเครียดอย่างต่อเนื่องนะครับ จากเรื่องเก่าๆเดิมๆเข้ามานะครับ หรือกรรมเก่าที่เราได้สร้างไว้นะครับ กลับมาสร้างปัญหา ทำให้เราได้ต้องแก้ไขในช่วงอายุย่างปีนี้นะครับ และทุกอย่างจะผ่านไปได้นะครับ ช่วงใกล้ๆครบวันเกิดเนาะ จะค่อยๆแก้ไปได้นะครับ ช่วงอายุย่าง สิบแปด ปี ยี่สิบเจ็ด ปี สามสิบหก ปี สี่สิบห้า ปี ห้าสิบสี่ ปี หกสิบสาม ปี เจ็ดสิบสอง ปี แปดสิบเอ็ด ปี เก้าสิบ ปี และ เก้าสิบเก้า ปีนะครับ เป็นปีที่ของเก่าของมีตำหนิดีนะครับ รวมถึงคนรักด้วยนะครับ จะมีโอกาสคนเก่ามีโอกาสกลับมานะครับ การเงินการงานมีคนช่วยเหลือดี สภาพคล่องสูงในช่วงนี้นะครับ ระวังแค่เรื่องปัญหากับคนที่มีอายุมากกว่า พูดผิดหูนะครับ อาจจะผิดใจกันง่ายๆนะครับ เฉยไว้จะดีนะครับ ช่วงอายุย่างนี้เนาะ สรุปแล้วจะเห็นว่าคนเกิดวันอังคารนะครับ ทั้ง สิบสอง ลัคนาและราศีเนี่ย จะมีช่วงอายุที่ดีและร้ายสลับกันนะครับ ในช่วงที่ดีใครวางแผนชีวิตไว้จะทำอะไรครับ ลุยได้เลยเต็มที่นะครับ จะมีโอกาสสำเร็จสมหวังได้แน่นอนนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงที่ร้ายนะครับ ให้เลี่ยงตามที่พี่หมอบอกไว้นะครับ เพราะทุกช่วงอายุย่างจะเป็นเรื่องใหญ่ๆ ที่จะเกิดขึ้นในปีนั้นๆนะครับ และดาวทุกดวงจะทำหน้าที่แตกต่างกันไป ซึ่งแต่ละคนจะมีดวงกำเนิดไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าท่านใดสนใจที่จะเปิดดวงชะตานะครับ ลงลึกรายละเอียดแต่ละช่วงของชีวิตนะครับ พี่หมอจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ เพื่อจะได้วางแผนชีวิตได้ง่ายขึ้นนะครับ และไม่ผิดพลาดในจังหวะที่มีเหตุร้ายนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ พี่หมอจะนำมาฝากให้เรื่อยๆนะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีครับ